วิธีเช็คนิสัยใจคนโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ถ้าเราคบใครสักคนหนึ่งหรือเรากำลังสนทนาด้วย เรามีความต้องการอยากรู้มากเลยว่านิสัยของเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนอย่างไร ถ้าเรายิงคำถามไปตรงๆนะครับ ไม่มีใครกล้าตอบหรอกครับ ไม่มีใครพูดความจริงให้เรารู้หรอกครับว่าเขาเป็นคนที่มีนิสัยอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราลองใช้เทคนิคอย่างนี้เข้าไปดูสิครับ เราจะค่อยๆได้ความรู้จากนิสัยของเขาเบื้องลึกในอดีตที่ผ่านมา เช่น คุณเมื่อตอนที่เป็นวัยรุ่น คุณเคยยกพวกตีกันหรือเปล่า แล้วคุณคิดว่าการยกพวกตีกัน คุณรู้สึกอย่างไร เขาจะรู้สึกว่าความภาคภูมิใจในอดีต เขารู้สึกเป็นฮีโร่ที่เขาได้ยกพวกตีกัน หรือเขาได้สร้างวีรกรรมอะไรต่างๆ ที่มันไม่ดี นั่นแหละคือนิสัยของเขาในปัจจุบันเหมือนกัน ถ้าเราทำอะไรให้วุ่นๆหรือเขาเครียดขึ้นมา เขาอาจจะตีเราก็ได้ และอีกหลายอย่างเขาในอดีตเคยทำอะไรเพื่อที่เป็นการช่วยเหลือสังคม หรือช่วยเหลือตัวเองในรูปแบบไหนก็ตาม เราก็สามารถใช้เทคนิคแบบนี้ในการซักถามหรือเป็นหลักจิตวิทยาได้เช่นกัน นิสัยคนนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเบื้องลึกแก่นของการใช้ชีวิตแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน แต่ก็มีส่วนน้อยนะครับ ที่สามารถพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้ก็มี แต่แล้วเราจงใช้วิจารณญาณในการเลือกคบคนเอาก็แล้วกัน จากธีระภัทร์นะครับ เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ